สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธี ทำหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งครั้งเดียวนะคะ ที่ประหยัดและก็ปลอดภัยกว่าหน้ากากผ้านะคะ พอดีทางคุณหมอที่เป็น เจ้าหน้าที่แลบของ ในแลบของทหารฝรั่งเศสนะคะ ท่านได้แนะนำมาว่าการใช้หน้ากากอนามัย ตอนนี้นั้นหายากนะคะ แต่สิ่งที่ทดแทนได้ ก็มีความปลอดภัย กว่าหน้ากากผ้าก็คือการใช้แบบนี้นะคะ ถามว่าอะไร เพราะอะไรท่านให้เหตุผลว่า กระดาษ แบบนี้จะสามารถแห้งในตัวเอง ด้วยลมและแดด ได้ง่ายนะคะ แล้วก็เร็วทำให้การดูดซับดูดซึมเข้าปากเรานั้นเป็นไปได้น้อยนะคะ ส่วนหน้ากากผ้า การดูดซับดูดซึมการอับชื้นนั้นจะอยู่ยาวนานนะคะ กว่าจะแห้งจะทำให้เชื้อโรคนั้นถูกดูดซึมถูกซึมเข้าสู่ร่างกายเราทางปากได้ง่ายนะคะ หน้ากากแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมของเน็ตไอดอลฝรั่งเศสมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหล่าบรรดาดารานักแสดงนะคะเขาก็หันมาใช้แบบนี้กันแล้วค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ท่านให้เหตุผลว่ามี2เหตุผลที่มันปลอดภัยกว่าแบบผ้าก็คือ1แห้งไวในตัวเอง แห้งทั้งโดยแดดแล้วก็โดยลมนะคะ แล้วก็2เราไม่ต้องไปจับต้องมันอีก เพื่อเอานำกลับมาใช้ใหม่นะคะ นั่นคือ2เหตุผลที่ปลอดภัยกว่ากระดาษที่กระดาษปลอดภัยกว่าผ้านะคะ แล้วก็ ส่วนคุณสมบัติการป้องกันนั้น มันก็ไม่ได้ป้องกันได้ 100% เหมือนหน้ากากอนามัย ที่มีคุณภาพ ที่ผ่านการผลิตเพื่อใช้ในวงการแพทย์โดยตรงนะคะ ท่านบอกว่าแค่เราใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ป้องกันการไอจามใส่เราก็พอแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาดูอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์เราก็จะมีหนังยาง2เส้นนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ หรือไม่ใครมีแม็กก็ใช้แม็กนะคะ ใครมีไอตัวสกอตก็ใช้สกอตนะคะ สกอต แล้วก็มีกรรไกร มี กระดาษนะคะ เป็นกระดาษที่ใช้เช็ดปากนะคะ ไม่ใช่กระดาษที่ใช้ในห้องน้ำนะคะ เขาเรียกถ้าประเทศฝรั่งเศสเขาเรียกโซปาร่านะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เราก็เริ่ม พับแบบบันไดลิงนะคะแบบบันไดขั้นบันไดเหมือนที่ตามบ้านเรานะคะขั้นบันได แล้วก็พับให้เล็กที่สุดนะคะตามที่เราชอบ ขั้นบันได เราไม่ต้องไปติด ว่ามันจะต้องสวยนะเพื่อนๆ วินาทีนี้ แม้แต่ดาราก็ไม่เอาสวยแล้วค่ะเพื่อนๆใช้แล้วทิ้งเนาะ พับกลับไปกลับมาค่ะ นะคะ แล้วก็ หนังยางสองเส้นนะคะ เส้นหนึ่งเส้นที่สอง แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ใส่มุมนี้นะคะ แต่พยายามอย่าเหลือตรงนี้เยอะนะคะ เดี๋ยวนะคะขยับกล้องนิดนึงกล้องมันลงมาเอง พยายามอย่าให้เหลือตรงนี้เยอะนะคะเพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่ตรงนี้เยอะๆนี่นะคะ ของตัวเองจะไม่ใช้แม็กนะคะบางคนเขาก็ใช้แม็กนะคะ จะใช้ตัวนี้สกอตของสามี ไปจิกมา <laughs> นะคะแล้วก็ตัดด้วยกรรไกรนะคะ พยายามเหลือพื้นที่ตรงนี้ให้น้อยที่สุดให้มันมีพื้นที่ตรงกลางให้มากที่สุดนะคะ ก็ พันเลยค่ะแล้วแต่ใครชอบแต่รู้สึกจะ สกอตจะน้อยไป เพื่อนๆก็พยายามเอาให้เยอะๆก็แล้วกัน นะคะแล้วก็ ที่สองก็ด้านนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ พับ ให้ได้ เหลือพื้นที่น้อยที่สุดและให้เหลือพื้นที่ตรงกลางมากที่สุด ใช้ตอนเราออกข้างนอกเพื่อนๆใช้ไปตลาดรู้สึกจะตัดเหลือน้อยไป ชิป ของตัวเองเอาแค่นี้นะคะแล้วก็เราก็มาคลี่ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ มันก็เป็นหน้ากากได้เพื่อนๆมันคุณสมบัติมันแห้งเร็ว นี่นะคะ คุณสมบัติแห้งเร็ว ไม่อับชื้นไม่ซึมซับคุณหมอท่านการันตีว่า มันปลอดภัยกว่าหน้ากากแบบ ผ้านะคะ ไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ